สบายดีไม่ได้ผ่าพี่น้องมาเห็ดสารนมไข่หมุกเนาะเห็ดอันซีรสจาดสำหรับสู้แล้วิธีเห็ดธรรมตาสมกันบางเลยขั้นตอนที่หนึ่งฮะก็สิมาอันตีอันวิปปิ้งครีมเนาะหรือว่าครีมเฟรชครีมเนี่ยค่อยใส่อัน400มิลลิลิตรจะต้องอันแช่เย็นให้มันเย็นก่อนเด้อสามตัวนี้เฮาก็ไปแช่เย็นก่อน30นาทีทีเฮาจิ้มกินเนาะเห็นบอกพอเขาตีัน ครมมันเลิมมันแคนเรนบริฮักก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลไอซิ่งเนาะ้ําตาลอันแป้งนะใส่เช้ากร่มเดาอเป็นหักกะตี้จนอันครีมมันแคนเนาะเดี๋ยวพี่น้องประมาณนี้บ่ต้งองให้มันแคนหลายเนาะประมาณนี้อว่าได้แล้วเห็นบอกทว่าเครื่องเฮ่ามันเย็นเฮาจะตีอันแครมมันจะขึ้นไหวตัวนี้ก็สิแมมนอันทงที่เพิ่นใส่ครีมเนาะบบมีหักกระส่ในถ้วยในสามธรรมดาก็ได้เนาะ เวลาเขาบีบใส่อันโจอกาแฟหรือว่าจอโจอันซาเขามันก็สิงามเนาะมันสมมีทรงนะเฮากสิไดแอนครีมแบบนี้เนาะแต่เป็นฮัก,กเสียวเข้ามาในตู้เย็นเนาะเป็นเัก,กเัสเตียมเฮ็ดอันซาเขาเลยเนาะใส่พงโกโก้ลงไปสองบวงแกงแบบบมีน้ำตาลเด้อพี่นนองผงโกโก้นะแบบนี้ ใส่พงนมลงไป2องบวงแกงนมข้นหวานในซองบวงแกงถ้าว่าบม่มีใส่น้ำตาลธรรมดาก็ได้เนาะใส่น้ำหอนลงไปเจ็ดสิบมิลลิลิตรดี๋เป็นกะทิคนเนาะเราต้องคนให้โกโก้มันละลายเนาะเดี๋ยเป็นน้กะทิใส่อันนมลงไปนมอันนี้ก็จเม็นนมจืดเนาะนมจืดเนี่ยค่อยใส่ห้าสิบมิลลิลิตรก็คนให้มันเข้ากัน เอบ,บร้อยอันโกโก้โกเฮาตัวนี้เขาก็ใส่อันลดอันเผือกเนาะสาเผือกค่อยซื้อแบบนี้พี่นนองเนี่ยค่อยหาได้แบบนี้ไปใส่อันเผือกนี้ส่งหนึ่งใส่นมพงในส่งบวงอันนี้แกเสเม็ดน,นมคนหวานเนาะใส่ซองบวง ใส่น้ำหอนลงไป80 ml มลลันนี้ก็คนเนาะคนในเมื่อมันละลายดีแล้วก็ใส่นมขนจืดลงไปเนาะหรือว่านมจืดเนาะใส่อัน50มิลลิตรคนให้มันเข้ากันเดี๋ยฮะก็สิไดน้ำเพือกเข้มข้นแบบนี้ว่าได้ละ บันนี้ก็จะม,มาเฮดสตรอบเบอรี่นมสดเนาะใส่สตรอบเบอรี่แส่แข็งลงไป200กรัมใส่นมข้นหวานลงไปสองบวงแกงใส่อันนมพองลงไปสองบวงแกงใส่นมจืดลงไปหาสิบมิลลิลิตรก็สิปั่นเนาะปั่นให้มันมุดละเอียดประมาณนี้ถือว่าได้แล้ว อันนี้ก็สมัตเม็ดไข่มุกที่เัาเห็ดไหวเนาะใส่โจอกมักลายใส่ลายเด้อพนะี่เนอะอยากได้ให้มันงามหักกเห็ดแบบนี้ทาทาขอบโจอกนะประมาณนี้ ก็เฮ็ดอันซีรสชาิพี่เนอะคือมักถั่วดำคือถัว่วแดงถั่วดำวันนี้ก็ใส่น้ำโกนลงไปเนาะวันนี้ก็ใส่น้ำเพือกลงไปเนาะประมาณนี้เออน้ำโกโก,โกนะ้เนาะอันนี้ก็มเซมิสตรอรเบอรี่ อันนี้ก็ใส่นมจืดเนาะประมาณนี้อันนี้ก็เซม่นันวิปปิ้งครีมแถวตีไหวเมื่อกี้เนาะประมาณนี้อันนี้ก็ตีพงอังกาโกใส่เนะาะาว่าบมักกบ่ต้องใส่เด้อประมาณนี้เรียบร้อยพี่น้องลองไปเห็ดกินบังเด้อง่ายๆ